ในโอกาสต่อไปจะได้แสดงธรรมะเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการบำเพ็ญสมาธิภาวนาต่อไปวันก่อนได้แสดงถึงนิวรณ์ในข้อทีนมิทะซึ่งในข้อทีนมิทะมีธรรมคือในอนุสติที่จะพึงละด้วยหลายข้อ จะยกไว้แสดงในคราวแสดงอนุสติวันนี้จะได้พูดถึงนิวรณ์ข้อที่สคืออุทธจักกุกุจจะอุทธจักความฟุ้งซ่านกุกุจจะความรำคาญทั้งสองอย่างนี้เป็นอารมณ์ให้ใจคิดพลานโดยไม่มีจุดหยุด และมักจะเป็นปรุงแต่งเรื่องฟาร์มเหล่านั้นให้รุนแรงขึ้นบ้างยืดยาวบ้างหรือโศกเศร้าขึ้นบ้างจนอะไรอาวรบ้างหรือไม่ก็คิดเรื่องราวต่างๆพอเรื่องนี้จะจบก็กระโดดไปอีกเรื่องหนึ่งพอเรื่องนั้นยาทันจบก็กระโดดไปอีกเรื่องหนึ่ง จิตที่ฟุ้งซ่านสายไปสายมากระโดดไปกระโดดมานี่เรียกว่าอุทธจฉะกุกุจัะเมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใดก็ไม่สามารถที่จะถึงซึ่งความดีคือสมาธิได้ตามหลักที่ท่านสอนให้ปฏิบัติก็คือมรณัสติในอนุสติเหมือนกัน นึกถึงความตายให้มากมากนึกถึงความตายให้กล้าชิดกับจิตเลยนึกถึงความตายของบุคคลที่น่าอานาถเช่นถูกลดช่อนแขนขาดขาขาดเลือดท่วมถนนที่ได้พบได้เห็นภาพอย่างนั้นแล้วนึกถึงภาพเหล่านั้นใจจะฟอใจจะสลด ใจสลดลงก็ลดอุทธัะกุกุจ,จะคือความฟุ้งซ่านลงหรือนึกถึงตัวเราเองที่เป็นโรคร้ายแรงจะต้องตายอีกไม่กี่วันนั้นก็จะทำให้เกิดความสลดขึ้นหรือนึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในป่าที่ดุร้ายมีสัตว์ต่างๆดุร้ายเป็นต้น สมัยหลวงปู่มั่นซึ่งท่านจะมักให้พระไปอยู่ในที่มีเสือชุกชุมบางทีความพุ่งสร้างของจิตพอได้ยินเสือครางหรือเสือร้องคำรามขึ้นก็จะเกิดความกลัวและนึกถึงคำครูบาอาจารย์สอนให้รีบสงบใจใจก็จะเกิดความสงบได้ง่าย เพราะมีความมั่นใจว่าเมื่อใจสงบแล้วไม่มีอันตรายทั้งไม่มีอันตรายใดๆอันนี้ส่วนหนึ่งคือนึกถึงความตายอันจะมีแก่ตนใด้แก่มรณะสตินั่นเองประการที่สองแก้อุทจักกุกุจจะข้อนี้ก็คือการข่มใจ ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นว่าเมื่อใจไม่ยอมหยุดมีแต่นึกคิดให้พึงสังเกตว่าใจที่คิดมากๆนึกมากๆส่งสายไปมาไปมาไม่มีจุดจุดนั้นจะสังเกตได้โดยทั่วไปว่าลมหายใจเข้าและออก ลมอัดสาสะปัดสาสะหายใจเข้าออกนี้แรงหยาบถ้าประคองลมทั้งเข้าออกนี้ให้เบาลงให้ประณีตลงความพุ่งสร้างก็จะลดลงไปตามถ้าให้ลมหายใจเข้าออกนี้ละเอียดลงเลยหยุดตัวขึ้นความคิดเหล่านั้นก็จะหยุดตัวทันที เราลองสกเกียนดูก็ได้เวลาฟุ้งซ่านอะไรมากๆกลั้นลมหายใจเข้าออกสักขณะหนึ่งเวลากั้นลมหายใจความคิดก็หยุดทันทีเพราะฉะนั้นลมอา,ศา,ศาสาสะปัสาสะจึงเป็นเครื่องปรุงแต่งปรุงแต่งสังขารคือความคิดให้เป็นไปในอาการต่างๆ ท่านจึงสอนให้มีความข่มใจคือข่มใจว่าเช่นข่มใจไวเ้เป็นพักๆเป็นขณะๆไม่ให้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็ค่อยผ่อนหายใจแในพอหายเหนื่อยดีแล้วก็ข่มใจใหม่ทำอยู่อย่างนี้สักครู่หนึ่งสักพักหนึ่ง แล้วก็คอยสังเกตด,ดูว่าความพุ่งสร้างของเรานั้นเบาลงหรือยังถ้าหากว่ายังไม่เบาก็ทำในลักษณะเดียวกันอีกหรือไม่เช่นนั้นหายใจเข้ายาวๆมีสติรู้อยู่แล้วก็หยุดแล้วก็หายใจออกยาวๆมีสติรู้อยู่แล้วก็หยุดคือไม่หายใจปกติหายใจเข้าออกยาวๆ โดยมีสติคุมอยู่เสมอจะมีอาการเหนื่อยหน่อยๆหรือไม่สะดวกหน่อยๆแต่ก็รู้อยู่ให้มีสติรู้อยู่จะลดความพุ่งซ่านต่างๆต่างๆนานาประการที่พุ่งซ่านมีอยู่ได้หรือมิฉะนั้นนึกในใจเร็วๆนึกว่าพุทธโธนึกเร็ว พุโทโธพุโทโธพุโทโธพุทโธในในจเร็วเพราะให้ใจนึกกูอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นก็แทรกไม่ได้มีสติรู้อยู่ที่ใจนึกว่าพุโทโธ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 เร็วๆแล้วสิ่งอื่นก็แทรกเข้ามาไม่ได้ทําให้เป็นพักๆพัก,พกไม่เป็นนานๆหน่อยแนะว่าค่อยๆผ่อนให้ช้าลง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 จนเหลือปกติของการหายใจ แล้วคอยสังเกตดูว่าลดความพุ่งซ่านลดลงหรือยังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีแล้วแต่สะดวกอันนี้เป็นอุบายครั้นทำได้พักคู่หนึ่งแล้วพึงสังเกตดูใจที่พุ่งซ่านคิดมากๆนั้นลดลงหรือยังหรือแก้ทั้งสองวิธีการหายใจเขาออกก้นหายใจกั้นลมหายใจบ้าง การล้มหายใจแลว้วก็พิจารณาถึงความตายบ้างกลับกันไปกลับกันมาก็ได้นี่เป็นเครื่องแก้อุทจจักกุกกุจักส่วนข้อห้าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยความลังเลสงสัยนะั้นอาจจะมีได้หลายอย่างโดยการเป็นต้นว่านึกว่าเอจริตของเราเป็นอย่างไรภาวนาพุโทโธนี่ยังไม่สงบสักทีหนึ่ง หรือเราภาวนาไม่ถูกหรืออันนี้ไม่ใช่จริตของเราเราควรใช้อย่างอื่นความรังเลสงสัยที่ยังไม่แจ่มแจ้งลงไปนี้เป็นวิจิกิจฉาทำให้ใจค้างติดอยู่แค่นั้นตลอดจนการสงสัยสิ่งต่างๆสงสัยในพระพุทธเจ้าสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์สงสัยในสิขาบทสงสัยในข้อปฏิบัติ ต่างๆน,น,นานาประการเป็นวิจิกิจชาทั้งสิ้นข้อปฏิบัติในขณะที่นั่งสมาธิอยู่คงถามใครไม่ได้จึงควรปล่อยวางอารมณ์ที่สงสัยนั้นไว้ก่อนปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนไม่มีอะไรสงสัยแล้วก็ตั้งใจภาวนาไปถ้าเมื่อในยามปกติแล้ว ก็ถามใครก็ได้ที่พอจะตอบปัญหาหรือให้ให้เรารู้ได้หายทงงสัยได้แต่ท่านสอนให้ปฏิบัติในทางวิปัสสนาคือพิจารณากายนี้ออกเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมองดูธาตุดินคือกระดูกเกสาโลมานะขาทันตาจาโจ มังสังอัธิเหล่านี้จนถึงมัทเกมัทรลุงคังหรือเพียงห้าข้อแรกเกสาโรมาณขาทัานตาก็าได้หรือไล่ไปนี่ผมขนนฟันหนังนี่กระดูกนี่เอ็นนี่ตับไตไส้พุงต่างๆนา,นานาเหล่านี้เป็นธาตุดินทั้งสิ้นหรือจะแยกโดยย่อๆเป็นหลักที่สำคัญก็คือ เนื้อเอ็นกระดูกผมขนและฟันหนังนี่เป็นธาตุดินนึกแยกออกปจาการนี้ในกองไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ธาตุน้ำเลือดเงือ่อน้ำเหลืองน้ำมูกน้ำตาต่างๆนี่เป็นธาตุน้ำแยกไว้ส่วนหนึ่งความอบอุ่นทร่างกายไม่มีตัวไม่มีตน รู้สึกอยู่แยกความอบอุ่นไว้ส่วนหนึ่งลมหายใจเข้าลมหายใจออกและลมทั่วร่างกายเป็นธาตุลมนี่แยกไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาพิจารณาว่าถ้าเหลือจะธาตุดินตรงไหนเป็นตัวเป็นตนตรงไหนเป็นเราเป็นเขาถ้าเหลือจะธาตุน้ำตัวไหนเป็นตัวเป็นตนตัวไหนเป็นราเป็นเขาหรือร่างกายนี้ มีเป็นอยู่ด้วยเพราะธาตุทั้งสี่ประชุมกันถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งขาดไปหมดไปร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ทินชาติธาตุมหมดไปก็ตัดสินกันว่าชี้ชัดลงไปว่าตายทันทีเป็นสภาพอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นร่างกายนี้ท่านยิงสอนว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนคือเป็นธาตุแต่ละอย่างละอย่างมาประชุมเป็นข้าว เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งคำว่าบ้านนั้นไม่ใช่บ้านไม่ใช่เรียนไม่ใช่กระตอมไม่ใช่ต๊บไม่กช่กระต๊บไม่ใช่ตึกไม่ใช่อาคารสิ่งที่เรียกเหล่านี้เป็นสมมติขึ้นเพราะเมื่อแยกอาคารกระท่อมกระต๊บบ้านเรือนเหล่านี้ออกแล้วเอาไม้ไว้ส่วนหนึ่งเอาเหล็กไว้ส่วนหนึ่งเอาหินเอาทรายไว้ส่วนหนึ่งเอากระเบื้องไว้ส่วนหนึ่ง ไปดูตรงไหนคําว่าบ้านคําว่าเรียนคําว่าตึกคําว่ากระท่อมคําว่ากระต๊อบเป็นต้นก็ไม่มีคําว่าหลังเหล่านั้นเลยคําเหล่านั้นจึงสมมติไว้เรียกชื่อขึ้นไม่ใช่เป็นบ้านไม่ใช่เป็นเรียนเป็นวัตถุธาตุซึ่งเรียกว่าวัสดุต่าง ไม่ใช่บ้านไม่ใช่เรือนแต่ที่เรียกบ้านเรืนอเรียกเรือนเพราะสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันฉันใดกายนี้ก็เหมือนกันแยกออกไปเป็นส่วนๆให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงว่ากายเป็นอย่างนี้อย่างนี้การพิจารณาแยกส่วนกายเหล่านี้ให้มากเข้ามาเข้ามาเข้าจะทำให้หมดความสงสัยในความเป็นไปในสรีระร่างกาย และในที่สุดพิจารณาว่าธาตุดินก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาธาตุน้ำก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาธาตุลมธาตุไฟก็เป็นเช่นเดียวกันอันหนึ่งคำว่าทุกขังแปลว่าต้องแตกสลายอย่านึกว่าเป็นทุกขอย่านึกว่าเป็นทุกขอย่างเดียวเพราะฉะนั้นร่างรูปร่างที่มีชีวิต ซึ่งเรียกกันว่าสังขารที่มีวิญญาณสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นเป็นรูปร่างเป็นสัตว์เป็นบุคคลด้วยธาตุที่มีชีวิตเรียกว่าสังขารที่มีวิญญาณ ส่วนต้นไม้บ้านเรือนภูเขาเป็นสังขารที่ไม่มีวิญญาณเรียกตามศัพท์สังขารที่มีวิญญาณเรียกวอุปาชินนกะสังขารสังขารที่ไม่มีวิญญาณเรียกว่าอนุปาชินนกะสังขารสังขารทั้งสองประการนี้ทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณทั้งตัวเราและคนอื่นทั้งมนุษย์และเดรัจฉาน ไม่ว่าอะไรทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอไม่คงที่อยู่ได้ทุกขังต้องแตกสลายไม่ยั่งยืนอนัตตาห้ามกันควา,ามแตกสลายห้ามกันควา,ามเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไว้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงไปเสื่อมไป แตกสลายไปในที่สุดเป็นสภาพไปอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงเรียกจุดนี้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาที่เรียกว่าคนนั้นคนนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะสมมติไว้เหมือนกับบ้านเหมือนกับเรือนคนนั้นชื่อนั้นนายดำนายแดงนายกอนายขอสมมติไว้เท่านั้นเองชื่อนั้น ไม่ได้มีปรากฏมาตั้งแต่ครั้งแรกมาตั้งชื่อขึ้นทึ่งในภายหลังเพื่อไว้สำหรับเรียกชื่อให้รู้เรื่องกันเป็นสภาพอยู่อย่างนี้เป็นไปตามเป็นความเป,าเป็นจริงเพราะฉะนั้นใครก็ตามเกิดมาในตะกุลสูงปานกลางหรือประกุลต่ำก็ตามเป็นมนุษย์ก็ตามเดรัจฉานก็ตามก็จะมีสภาพเป็นอนิจจทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมด เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนพิจารณาอันนี้ให้มากๆจะเกิดปัญญามากและเกิดความสงบด้วยเกิดปัญญาเกิดความสงบแล้วความที่เคยสงสัยเรื่องราวอะไรต่างๆก็หายไปเพราะมาพบความเป็นจริงมาเห็นจริงนี่คือการแก้วิจิกิจฉาเพราะฉะนั้นท่านยังกล่าวสั้นๆว่า วิจิกิจชาแก้ด้วยการพิจารณาธาตุและเจริญวิปัสนานี่หมายความว่าตอบเป็นเป็นการแบบตอบนักเรียนตอบคือ,อวิจิกิจชาเกิดขึ้นแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยการพิจารณากายให้เห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเจริญวิปัสนากรรมฐานนี่หมายความมาตอบเอาคะแนนถ้าตอบเอาให้รู้ให้แจ้งให้กิเลสมันถอยไปเบาไป ก็ต้องพิจารณาดังได้กล่าวมายิ่งละเอียดมากเพียงใดชัดเจนมากเพียงใดก็จะลดลาวาสอกกิเลสต่างๆให้เบาบางลงไปจนคลายความยึดมั่นถือมั่นเมื่อความยึดมั่นถือมั่นไม่มีแล้วจิตก็หลุดพ้นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นจึงเปรียบเหมือนเชือ อุปาทานเขามีอย่างนี้กามุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในกามที่ถูกปาทานความยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิไม่ยอมฟังใครอัตวานุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองเหล่านี้เป็นเครื่องผูกมัดใจของบุคคลให้ติดอยู่ ในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนั้นต่อเมื่อได้พิจารณาจนเห็นเช่นพิจารณาโทษของกามจนเห็นโทษของกามพิจารณาให้เห็นควา,ามสวยว่าไม่ยั่งยืนพิจารณาอารมณ์ของกามว่าไม่ใช่สุขอย่างแท้จริงจนรู้จนเห็นปรากฏขึ้นกับใจสิ่งนั้น ก็จะสลายไปหายไปเพราะมารู้แจ้งตามความเป็นจริงเหมือนกับว่าเราเข้าไปในที่มืดมองอะไรก็ไม่ชัดเห็นเงานู่นบ้างนี่บ้างเห็นนั่นบ้างนี่บ้างก็นึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าในปา่าเห็นเงาดำๆก็จะนึกว่าเป็นเสือเป็นหมีหรือเป็นอะไรต่างๆถ้าในป่าช้า ก็จะนึกว่าเห็นเงาดำๆมันเป็นผีเป็นสางเป็นเป็ดเป็นปีศาจนั่นเพราะอะไรความยึดทางจิตใจยึดมั่นถือมั่นจึงคิดเป็นไปอย่างนั้นครั้นเมื่อเปิดไฟสว่างขึ้นแล้วสิ่งดำๆที่ยึดมั่นฉันก็หายไปผีก็ไม่มีปีศาจก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีจิตที่ขาดจากอุปทานแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในการมุปาทานในทิฏฐุปาทานในสีลปพัตุปาทานในอัตตวานุปาทานก็ไม่มีคือความยึดมั่นในอารมณ์ที่น่าใคร่ความยึดมั่นในความเห็นทิฏฐิความเห็นยึดมั่นในข้อที่เคยปฏิบัติมาว่าถูกว่าแท้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนไม่ยอมผู้อื่นก็จะหมดไปเมื่อหมดไปใจก็สงบ เมื่อใจสงบธรรมะก็เกิดขึ้นกับใจคือควา,ามรู้แจ้งเห็นจริงคือพิจารณาอันนจจังอยู่อันนจจังก็จะปรากฏแจ้งเห็นจริงควา,ามยึดมั่นถือมั่นก็หมดไปจิตใจก็พ้นจากกิเลสตามอำนาจของคุณธรรมนั้นๆเป็นพระโสดาบันบ้างสกทาคามีบ้างอนาคามีบ้างอรหัตผลบ้างอรหันบ้าง ตามกำลังที่ได้พิจารณาพิจารณาธรรมนั้นเพราะฉะนั้นนิวรทั้งห้าประการที่แสดงมานี้เป็นเครื่องฝางจิตคือสมาธิสมาธิที่เกิดขึ้นได้แล้วเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาดังได้อธิบายมา,าเพราะฉะนั้นสร,รุปความว่ากามาฉันพึงพิจารณากายขาจาติและอสุภะอมัฐาน พยาบาทพึงเจริญเมตตากรุณาทีนมิทะพึงเจริญอนุสติพุทธานุสติเป็นต้นอุทจจะพึงเจริญมรณสตินึกถึงความตายอันจะมีกับตนละค่มใจไว้วิจิกิจฉาพึงเจริญธาตุกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือแยกพิจารณาดังกล่าวมานี่เป็นคู่ปรับกับนิวรณ์ทั้งห้า นิวรทั้งห้าประการนี้เกิดขึ้นแล้วท่านมีอุปมาดังนี้กามาฉันอุปมาเหมือนน้ำที่ผสมกับสีสต่างๆยากที่จะสําลอกสีให้ออกได้ย้อมให้เป็นสีนั้นสีนี้ตามความชอบจิตที่ชอบใจในอารม์ก็เหมือนกันพยาบาท เหมือนน้ำที่เดือดพร,รานถูกฟวามร้อนหรือน้ำต้มย่อมเป็นเม็ดเป็นฟองและมีไอแห่งความร้อนใครถูกใครต้องก็ทำให้เจ็บให้เป็นอันตรายได้พยาบาทจิตที่มีพยาบาทก็เช่นเดียวกันตามอาการแห่งความรุนแรงไม่รุนแรง เึ่งเรียกว่าโทสะบ้างโกทะบ้างอุปาหณนะบ้างดังได้แสดงมาแล้วทีนะมิทะเหมือนน้ำที่มีจอกและแหนปิดจูหน้าน้ำซึ่งไม่สามารถจะลอมองลึกลงไปในน้ำให้เห็นชัดได้เพราะถูกจอกและแหนปิดบังหน้าน้ำอยู่อุทธะกุกุจ,จะเหมือนน้ำที่มีระลอกคลื่นซึ่ง ทำให้กระเพื่อมวันไหวและขุนอยู่เสมอใจก็เช่นเดียวกันวิจิกิจฉาเหมือนน้ำที่ผสมด้วยคโครนและตมคือทำให้น้ำนั้นขุนมองไม่เห็นสภาพแห่งความเป็นจริงของน้ำทั้งห้าประการน,นี้เพราะฉะนั้น กามฉันพยาบาทถีนมิทะอุทธะกุกุจจะและวิจิกิจฉาเป็นจึงเป็นเครื่องขวางกั้นจิตของบุคคลไม่ให้ถึงซึ่งความดีคือสมาธิต้องปฏิบัติธรรมที่ตรงกันข้ามดังกล่าวมาแล้วใจของเราจะเป็นอารมณ์อันไหนย่อมเรา ผู้นั้นย่อมรู้ได้ด้วยตนเองนั่งอยู่ในการหลายๆองค์องค์หนึ่งอาจจะมีนิวรณ์ข้อหนึ่งอีกองค์หนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะฉะนั้นใจของเรามีนิวรณ์ข้อไหนพึ่งใช้ธรรมะที่แสดงมาแล้วเป็นแก้เป็นเครื่องแก้ให้ถูกต้องนิวรณ์จริงจะสงบลงได้ เมื่อนิวรณ์สงบลงได้แล้วจิตก็จะเป็นกลางและเป็นสมาธิด้วยประการชนิดังนั้นต่อน,นี้ไปพึงตรวจตราสภาพจิตใจของตนแล้วปล่อยวางอารมณ์นั้นเสียหรือถ้าหาก็มีความผูกมัดอยู่ก็ต้องแก้ด้วยธรรมะที่ตรงข้ามกับนิวรณ์เมื่อจิตสงบดีแล้วจึงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ด้วยฟามีสติจนฝ่าใจของเราจะสงบเป็นสมาธิภาวนาดังนั้นต่อน,นี้ไปพึงตั้งใจปฏิบัติในสมาธิภาวนาเพื่ออบรมจิตของเราตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป